เฮ้ยมันทีมคนรวย
โอเคลุยลุย
กูยากจนอยู่คนเดียว
ทีมคนรวย
ทีมคนรวยบ้าอะไรนี่ skin ผมอะได้มาจากไหนไม่รู้เนี่ย skin ฟรี
แล้วนี่
อ้าวนี่กูเลือกแอดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่รู้
ทำไมยูซูรุไม่เอาฮิวมาฮัลโหล
เอาลีโอน่าไง
มัวแต่ไปฟัง
ถูกแล้ว
ระวังจ่าไม่ได้บูนะจะโดนดาเลียส <laughs> แย่งบูแบบไม่รู้ตัว
ปั่นไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีผลไม้ให้กินแล้ว
มันยังไม่เกิดหรอกต้นเกมอะจ่า
คุณใช้เลือดฟาร์มด้วยแล้ว
ใช่ ผม up skill 2มาก่อนลองดูแม่งไม่ work เลย
อูเดียอยู่ไหนวะ
มันไม่ work อยู่แล้ว
จ่าเห็นอูเดียบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
ถึงนี้เจอกันนะฝันดีทุกคน
ฟันดีฟันดี
ไอ้เหี้ยแม่งเอาไปป้อมเลยวะ
ไม่ตายด้วย ขี่ปั่น
โหก็เหลือนิดเดียวอะ
มันอยู่ตรงนี้แน่นอน เหรอ จะมานะเอเคไป
โอเคแบบ
นี้เดี๋ยวมาได้ด้วย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาคุณตี้ วันหลังตามเลยนะเอดีไม่อยู่อ่ะ มีอะไรใส่หมด
เฮ้วันนี้ไม่สั่น แดกอะไรมาวะเนี่ยวันนี้
อ้าวมันไอ้นี่ไง มัน
ธรรมดา
เลเวล2นี่คือจะสู้
สู้ได้แล้ว คุณเนี่ยจะสู้ตอนเจอเดียยังไงเหรอ
จ่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้โหตกใจ อูเดียอยู่กลางอูเดียอยู่กลาง แฟดไหมครับยังไงจังหวะนี้มาดิ
มันไม่มีแฟด
เอาอูเดียปะ
เอาเลย เลือดไม่มี
ไม่เอานะไม่เอาคุณตี้กลับ
เย็ดแค่เอาเพว่ะ
อู้
เอา จะชมอยู่แล้วจ้ะ
ดาเลียนโล
โอ้โหแม่งคือ นิดเดียวเลย
แม่ปิดประตูรั้วยัง
ไปได้อยู่
เขาอยากกลับบ้านมาเลยแต่เขากลับบ้าน
เรียบร้อย
โอ้สวยสวยสวย
มันอยู่นี่
แฟดคิวได้ปะ
ได้ไม่เมีย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเพว่ะ
ต้องนี้ต้องนี้
โอเค ไม่ธรรมดา
ดักนี่เลย
เคลียร์แล้วตายแน่เลยเธอ
เฮียได้ skill 2ตัวไว้
เออ เอขอบคุณ
โดนแล้วโดนเดีย
โดนอีกแล้ว
มา
ผมว่าเอาเพน่าจะยากเฮ้ยเย็ดแค่
มาเลยฮะ
เฮ้ยเย็ดแค่
มาเลยฮะ
มันมีเลส
เย็ดแค่
โอเค
เฮ้ยมันเจ้มจริงๆเลยนี่หว่าเอาสิครับ
อ๋อโอ้โหเอเรียวอ่ะ ไอ้อูเดียอูเดีย
จำได้นะไปบอก
อูเดียแฟดอูเดียแฟด อ้าวว่าไง
มาเลย โอ้โห โอ้โห
double kill ดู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 
แปะไอ้โค้ดเป็นโค้ดโอ้โห
โหวิ่งอย่างนี้
ต้องตามแล้วต้องตามแล้ว
วิ่งอย่างนี้เอาไง slow slow ต้องตามแล้วจังหวะนี้ระวังจ่า ulti เลยเออเอา <laughs> ulti
นี่ไง
ไม่ ulti ก็ตาย
มันไม่ปล่อยมันไม่ปล่อย
แม่นติโดนไพ่เหลืองนี่คือตาย
มันไม่ปล่อยมันไม่ปล่อยมันไม่มีบู๊
ไม่ปล่อยก็ต้องปล่อยอะจังหวะนี้ <laughs> ไม่ปล่อยก็ต้องปล่อยอะ
วิ่งไปดูเซนโบเลยอะ
โหได้มา double kill นี่ stack มาเลย4 stack คนจริงต้องออก stack ชิ้นที่2 โอ้จ่าออก
เนี่ย
item อะไรอะฮัลโหล
เออนะกินได้
จ่า item แม่งเฟี้ยวอ่ะ
ดูเด้น
เฮียเล่นสองชิ้นเลยเหรอ
เฮ้ย เอ็กเค
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ในเทมหลัก
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มันแบบนี้มันจะได้วิ่งไวๆไง
อ๋อเน้น movement speed
พอพอพอไม่เข้าไม่เข้ากูไม่อยู่
โดน เกตันโดใส่ ไม่รอดไม่น่ารอด
ไอ้เหี้ยเอ้ยแทงไอ้แฟดแม่งไม่
เรียบร้อย
ก็บอกอูเดียอยู่เราอยู่กันสองเนาะกูตี้กูกลับละ บายบายป้อมบายบาย
อูเดียอูเดีย
ฮัลโหล
เอาอูเดียนะ
ฮัลโหล
ทวิตเฟสมีอัน
ก็ได้
เฮียเอ้ยกู
ตีนะ
ตันสองไอสัตว์
ไม่มีแฟล
ป้อมยิงป้อมไป
นั่นไง ดาเรียไหมจ๊ะ ดาเรียไหมจ๊ะ
เช็ด
สบายแล้วสองคน
โอ้โหเยอะไปวะ
ในป้อมในป้อม
เราเอากันคนละตัวกันวะ
stack ผม <laughs> อุตส่าห์ขึ้นมา
ผมว่าเราควรเอาดาเลียก่อนเลย
ใช่ใช่ควรเอาดาเลียสก่อนเพราะว่ามันนั่นไง
ก็ทีบอกว่าเอาอูเดียเอาอูเดียพี่ก็เข้าอูเดียให้ดิ
มันสับต่อได้ <laughs> ไม่ ก่อนหน้านั้นนะผมมาถึงอูเดียไปผมไม่ได้บอกเอาอูเดีย เฮ้ยไม่เป็นไร
สัตว์มึงบอกว่าเอาอูเดียเดี๋ยวกูอัดย้อนหลังให้มึงดูเลย
ป๊อปไม่ขึ้นป๊อปไม่ขึ้นรุนคิงเหรอ
เอาบอกเอาอูเดียเอาอูเดีย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่คือตอนแรกอะเออผมเฟลเองแหละผมขอโทษ <laughs> โอ้ยจ่าแม่ง
เอาเลยเอาเลยเข้าเลย เออสวย
ยังไงครับผม
กูจับ
กลับกลับกลับ
กลับบ้านเรา
เฮ้ยกลับอะไร
เขาต่อกันวะเหนื่อยแคท
เอาว่าเอา assist ไปให้ตีทีหนึ่ง
มันเขาได้ แต่ถามว่าคุณตีมันเอาไม่ได้
เฮ้ยคือตอนแรกว่าจะให้ตีเอา assist นะไม่ได้
โอเคนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอเค
คุณติ๊บทิ้งหน้าที่อันยิ่ง
มาแล้ว
โอเค
ใหญ่ให้เราอ่ะ
แมงป่องแมงป่องซ่า
แมงป่องยักษ์
โอ้
โอ้โ
เย็ดเคที
โ
ห
เดียว
หไปเลยลูกไปต่อเลยลูกเอ้ย
โอเคต่อเลยต่อเลยยาว
ต่อแล้วผมไปกันกลางแล้วผมไปกันกลางแล้วขอโทษเมื่อกี้จะให้
ยาวลูกยาว
assist แต่ไม่ได้ให้ kill เว้ย เมื่อกี้จะให้ตีทีนึงเอา assist ซะหน่อยแม่งแฟดไปจะดัง
เย็ดเคสองป้อมคุ้มละคุ้มละ
สามสามต้องสาม
สามเลยเหรอ
มาอะไร
เอ้ยสามก็บ้าแล้ว มัน save ไปบางที
มัน save ใช่ไหมป้อมหัวแค่นั้นคุณจะหนัก
มัน
มันตีบ้าน ไอ้ไอ้โซน่าเข้าข้างหลัง โซน่ามันเป็นสี ไปบวกบวกบวก
ต่อได้ต่อได้
อ๋อเอ้ยกู
บวกบวกบวกอย่างเดียวอ่ะตอนนี้บวกอย่างเดียว
หมดละ
ต่อได้
สวย
บวกอย่างเดียว
โอ้สวยมาก
โอ้
ด้วย
โหวิ่งโคตรไวอ่ะ
ต่อมัน
เออนั่นแหละ เอาโอ้โห โอ้โห
ไม่อยู่ไหน มามา
โอ้โหวิ่งขนาดนี้
เดี๋ยวผมได้ให้ผมได้ให้
แน่ใจเหรอใครตาม
มานาผมหมด
โอเค
เฮ้ยผมได้
ด้วย
บาย ทางนี้ทางนี้ทางนี้เชื่อผมทางนี้
ใจเย็นใจเย็นป้อม
เชื่อผมเชื่อผม
เอาจะ
นี่ลาก่อน
โดน หิวจัด ผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
โอ้โหไม่ทัน
ผมไปแล้วนะ
คิวลงช้า
ไปไป
เดี๋ยวช่วยผมด้วยดิช่วยผมด้วยดิ ช่วยผมด้วย
เขาช่วยได้แล้วกูตาย
โอ้ไอคนพาโยนโอ้โห
ยอมยอม
บอกแล้วออกรูนคิงแต่แรก
ไปโยน
ใครพาตายวะเนี่ย
แข็งบ้างไหม
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ ถูกไหมถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
โอ้เนี่ยเป็นไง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 
โอ้ ไม่ธรรมดาว่ะ มาแบบเงียบ
เอาเพเอาเพ
เป็นไงเป็นไง
ๆมาแบบเงียบๆอ่ะเออลงไปร้านมังกรให้ด้วยได้คิวด้วยนะ
โอเค รับมังกรแถมได้คิว
จังหวะนี้มันต้องเข้าแล้วจะโอ้
บอกเต้าวันนี้แล้ว
ไอ้ แอสซิสวะ
โอ้โหแบบไม่ไหวมั้ง
พอละ
โอ้อะไรก็ไม่มี
ผมว่าไม่ไหวมั้งไม่มีอันตีแล้วแหละเห็นนี่ละ
เนี่ยฮะสี่วิเอง
เอาวะมันเอาวะตันได้ปะ
เอา
โอ้
ไม่โดนเลยอ่ะ มันยิงฟรีจัดอ่ะ
มันตายอยู่แล้วแหละ
ยิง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 
เล่นแทง
ตรงนี้แล้วต้องหมดแล้ว โอ้โห
โอ้ดื่มเลือด
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ที่
14แล้วแตกว่ะ
ไม่ใช่ตีเซตแต่ละ
15ว่ะโอ้โหไม่โดน ถึงไหมถึงไหม
เอาเฮียละ เอาเฮียละ
มาลงมาแล้วจ้า โอ้ อืม
โอ ADC โคตรฟรี โคตรฟรี โคตรฟรี
มี skill โอ้โหโดนเรียบร้อย
ใต้ตายเรียบร้อยลาก่อน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
มึงวิ่งไวนะเหรอฮะไอสัตว์มึงวิ่งไวนะเหรอ
ยังไงยังไงยังไง
ความหิวไม่เคยปราณีผู้ใด มึงช่วยอะไรล่ะไอสัตว์ฮะ
อันตับเบอร์
จ้าแทงออกให้ผมเลยแทงป้อมให้หน่อยเร็วๆจ้า
มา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 
สกิล
นี่ไงมา เอาเว้ย
อย่าให้หนู
ย้อนกลับไปมันคิวทำไม
ถ้าไปก็มันไวกว่ามันวิ่งไวกว่า ยังไงก็ไม่รอด ต้องกลับอย่างเดียวถึงจะมีโอกาสรอด
อันตีสวยอะได้เรียนมันออกตันเว้ยแล้วแหละ
เร็ว คงต้องออกอ่ะเจอแรงขนาดเนี้ยไหนๆก็เมใจมาแล้ว
ไหนๆก็มีชัยชิ้นที่สองอะ
เออไหนๆก็เมใจแล้วอ่ะ
เออ
ตอนย่าอะไรแล้วกัน
คือแบบ อะไรเล่าเจาะเวทไปสิ
เอาเหรอเออจอเวทก็จอเวทเออไม่ซอนยงซอน
แรงไปเลย
ไอ้
เอา
ย่าแล้ว
แรงก็แรงที่สุดกู
ไอ้นั่นก็ดีนะไอ้ที่มันเป็น กางเขนชื่ออะไรแบนชีอ่ะก็ได้ให้เวท
หอแบนชีเหรอเออมันก็
เอาแบนชี
ก็การสตันทีนึงก็ดี
ดีนะ เออว่ะ
ได้เวทเยอะแหละ
โอเค
ไว้
โอ้แรงแรงเป็นไง
ไม่เจ็บ มดกัด
ยืนเหมือนจะตีบาลอน
ทำท่าเหมือนจะตีบานลอนนะ
เอาว่าเอาว่าเอาว่าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเขาวิ่งมาแล้วว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ เอาวะ
ไอเรียวตีชิมแล้ว
โอ้
โอ้ฆ่าไม่ได้ทันเลย
อ๋อเหี้ย
โอ้ยดาเลียสดาเลียสดาเลียส
โอ้ลาเลียส
โอ้โหไอ้เหี้ยดาเลียส
เลือดกูไม่ซิดเลย
สับตายหมด
ต้องหยุดมังกร
โดนเอ็กซอร์โซน่าเมื่อกี้
โหดสัตว์เลยว่ะดาเลียสเข้า
เฮ้ยเจาะเกาะออกสีฟ้าหรือสีแดงดี
แล้วเมื่อกี้โยสุรุตายได้ไงวะ
ออกสีฟ้าดีดาเลียสอ่ะ
ฟ้า
โอเคโอเค
ป้อมเดียวเอง
เมื่อกี้นี่ถ้าได้ยืนไกลๆยิงมันก็น่าจะตายแหละแต่ว่าโซน่ากับเอสเรียวแม่งมาข้างหลัง
เอาดาเลียสดาเลียสเดี๋ยวไปสวนบอลลอนเลยนะ น่าจะได้แหละ
เขามีเอ็กซอร์เขามีเอ็กซอร์
ได้ได้ได้สวย บอลลอนบอลลอนส่วนบอลลอนเลย
เขามีเอ็กซอร์
เอ็กซอร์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 
ไอ้ซอสนี่ไอ้ซอสนี่
สวย
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
ทีเดียวตายเฮีย
นี่ขนาดเอ็กซอร์นะเนี่ย
แม่งยัง นี่ขนาดว่าตัวแท้งหนาที่สุดในทีมกูแล้วนะ ยังเอาไม่อยู่
โอ้
ล้มอ่ะ ผมไม่มีสมัยนะ
ตายละ ไม่โดนตาย
เอามึงด้วยแหละอูเดียไอสัตว์ ไหวอยู่
เนี่ย
อืม
กันบ้านกันบ้าน
กันบ้านกันบ้านจ่าไปเอาป้อมบนได้ปะ
ได้จัดให้
เฮ้ยเอเลียวเอเลียวลองจ่า
ไม่ได้แดก
ไม่ได้แดกครับจังหวะนี้ใครจะได้แดกครับผม เอาวะอันติอันติโอ้โหคีบตี
เอาเพสัตว์อุ้ย
เอ้ยเอาเพเอาเพ
โอ้
ยังไง
ย
<laughs> ยูซูรุโดนดาเลียสอะไร
ช็อก แค่เห็นกูก็ช็อกละกลับบ้านละขาสั่น
เอาปะล่า
ได้ดาเลียส
ได้เจาะก่อน
เอาปะล่าดาเลียสเอาปะล่า
ดาเลียสนี่แบบ
เอาปะล่า
เออโอ้ได้มังกรไฟไปด้วยนี่หว่าทีมมันอ่ะ
ดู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 
โหแรงแรง
1 ต่อ 5
เนี่ยจะโดนลุมขนาดนี้ไหม
1 ต่อ 5วะ
กลับมาให้ได้ก็จะหาย
ช่วยด้วยอันติเลยอันติอันติเอาไปเสร็จ
แม่เข้าไปเรียนสิ
เออละ
แต่เขาบินฟรีว่ะ
เอาวะโอ้โหดูเลือดทีเดียวเลือดเต็ม
แต่
ได้ปะ อันติเต็มหน้าเลย
โด
โอ้โห
เออสวย
ปล่อยเลย
เอ้ยสดชื่นดูแล้วสดชื่น
เอาควยอะไรเอเรียวไอสัตว์นะ ปล่อยกูเปล่า
เอาวะเอาวะ
ปล่อยกูเปล่าไอสัตว์
ป๊อปป๊อปหน้าที่คืออะไรป๊อปเร็ว
เอาเฮ้ย
ทำอะไรวะ
ฮัลโหล
เห็นอิ่มไหมล่ะ
อ๋อ
หายไปได้หมดวะ
หายเกลี้ยงเลย
ทำไมเด็กเหี้ยพวกนี้มันต้องเจอ3ทาง
ไม่ต้องสามมาเอา
AP 800
อย่าปล่อยมันไอ้ดาเลียสอ่ะ
25 stack
เราก็มีดาเลียสคุณจะกลัวอะไรวะ
เออดูดิอย่างโหด
แต่คือดาเลียเราแม่งไม่ได้กลัว
เราสามทางมาสามทางมาสามทางไปไปไปสาม
อ้าวทำ
คือโดดปุ๊บนี่คือเพื่อน
ทางสามทาง เดิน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 กันเป็นขบวนเฮ้ยมาเต้นก่อนไหมเต้นก่อนไหมเต้นก่อนไหม
ไปหมดเลย
ไม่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 พลาดแพ้เลยนะ
มาเต้นก่อนเต้นก่อน จ่ามานี่ดิ
งานนี้คือพลาดแพ้นะเนี่ย
โอ้จ่ามาเต้นด้วยกันก่อนโอ้โห
อย่าประมาทสิ
อย่าผมมา ชอบคำเนี้ยเออไปไปวนดีกว่าโอ้โหดูแทงป้อมดูแทงป้อมตีเลยปะ
อย่าประมาท สิ มา
อย่าประมาทนะผม ตี
อย่าประมาทอย่าประมาท
ตี <laughs> damage เยอะมากอ่ะ
อย่าประมาท อย่าประมาท
เดี๋ยว
อย่าประมาทนะอย่า
เอ้ยดู
ตัว damage มันก็ทำงานดีอยู่นะ
ประมาทนะ อย่าประมาทนะ อย่าประมาทนะ
<laughs> อย่าประมาทอย่าประมาท
เฮ้ย
ปืดนี่ไง
เฮ้ยประมาท
เออประมาทมันเป็นแผนเป็นแผน
เหี้ยละ
อย่าประมาทนะ
เห็นไหมแล้วก็ไม่มีเลือดไปทำอย่างอื่น
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
แผน
เหี้ย
โอ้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 
เรียบร้อย
ลาก่อนแครี่น้อย
โอ้บาย
สโลให้แล้วสโลให้แล้ว
บายบายอย่าประมาท
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกดมุดไม่ทัน
ไปละ
ไปก่อนเพื่อนเลย
ไปละ
เอาวะโดนดักวะ
แล็บอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ป่วย
มันไปดังนู้น
<laughs> เรียบร้อย อย่าประมาท
ไม่ให้กูได้ต่อสู้เลยแม่งเอ้ย
เราสามวิเราสามวิ
ย้ำย้ำย้ำว่าอย่าประมาท ย้ำย้ำ
คนประมาท2017
เป็นไงล่ะกูบอกแล้ว
เอาวะ เอาวะ อย่าประมาทนั่นไง
อย่าประมาทนะ
อย่าประมาท
อย่าประมาทอย่าประมาท
อย่าประมาท อย่าประมาท
อย่าประมาท อย่าประมาท
คนตาย2017
คนประมาท 2017
ไอ้เหี้ยบาลอนหายหมดเลยไป1-1กับเอสเลียวอ่ะโอ้โหที่
1-1ได้แต่มันพลาดผมไม่ได้กด skill สอง
มันมีเจาะเกาะด้วยโดน
นี่ไงหัวแตก
อย่า
กินด้วย
หัวแตกอย่าประมาท
ประมาทอย่าประมาท
เรียบร้อยอย่าประมาท
อย่าประมาทอย่า
และ assist กูอยู่ไหนวะ
มันต้องอย่างนี้
ไม่รู้
แต่ที่ฝนตกตรงที่หน้าต่างในบางฟ้า
เฮ้ยลายเลส1-1บ้าเพื่อน
เฮ้ยเอาวะ
แม่งโกดมาเลย
เราต้องแห่ขึ้นบนแล้วแหละดูจากทรง
โอ้โหมึงโค้งว่ะเพื่อน
จังหวะนี้ผมกับยูซุรุกำลังวิ่งไปเสริมทัพ
โอ้ยวิ่งวิ่งกูวิ่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับผมรอครับผมรออยู่ครับ
วิ่ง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 ไปรับแล้ว
อ้าวไปโดนปั่นด้วยนะ
เอาวะ
โอ้เต็มเต็ม
สวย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 อยู่สวยอยู่ โอเค
เอ็กซอร์ให้ด้วยจังหวะ
รอรอด้วยรอด้วย รอด้วย
เดี๋ยวนะยูซูรุเอ็กซอร์
เออ
ใช่
เพิ่งเห็นเหรอ
เอ็กซอร์
เพิ่งเห็นเหรอเพิ่งเห็นนะจ๊ะ
เพิ่งเห็นเหรอ
เขาบอกว่า ADC ควรยืนด้วยตัวเองได้
ใช่
ซ้อนอยู่
ยืนด้วยลำแข้ง
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่อ๋อมันจะเอาเพเปล่า
เฮ้ยอย่าสอนสามนะ
เฮ้ยอย่าประมาท เฮ้ยมันอย่าประมาท
นี่ไงเป็นแผลเป็นแผล
หัวแตก
นี่คนฟาร์ม2017
ไอ้เหี้ยเขาตีป่ะแล้วเอามังกรมาทำหน้าที่หน่อย
ไอ้จ่ายที่มึงออกของได้ เล่าสิ เล่าหน่อย จ้า อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทจะเอา
เนี่ยอันนี้ตัวจริง
บทจริงตีป้อม
นี่
เอาตัวจริงตีป้อมอ่ะ
นี่เข้าไปสับมันเลยปะล่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
กูนี่ตีมังกรยังไม่ตายเลย
มันบอกว่าอะไรวะอ่านไม่ทัน
มันพิมพ์ภาษาเป็นภาษาจีนมั้งน่าจะเป็นคนจีนแหละ GG ครับผม
I'm absolutely livid.